หวานละมุนริชชี่เขียนแคปชั่นหลังได้รับเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดความหมายชัดมาก ริชชี่เขียนแคปชั่นหลังได้รับเค้กวันเกิด ข้อความหวานมาก You are my hashtag one birthday cake สื่อความหมายชัดเจนไม่บอกก็รู้ว่าใครให้ เป็นคู่รักที่มาเงียบๆแต่เรื่องฟินมีเพียบจริงๆสำหรับคู่ของก๊อตอิทธิพัทธ์และริชชี่อรเนตรเพราะตั้งแต่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันนั้น ก็มีภาพน่ารักน่ารักออกมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ แม้ฝ่ายริชชี่จะเป็นสาวพูดน้อย แต่การกระทำนั้นชัดเจนเป็นที่สุด ก่อนหน้านี้เราได้เห็นริชชี่ยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ก๊อตเมื่อเดือนสิงหาคมพร้อมกับข้อความที่เขียนไว้ว่า I will always love you เป็นข้อความที่หวานกว่าเค้กมากๆ ล่าสุด หก กันยายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของริชชี่ โดยใน ไอ จี Story ของเธอนั้น ได้ลงภาพของเค้กวันเกิด ที่ดูแล้วก็ไม่ต้องเดาว่าเป็นใครที่ยกมาเซอร์ไพรส์ถ้าไม่ใช่ก๊อตหวานใจคนพิเศษ นอกจากนี้ริชชี่ยังได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า You are my hashtag one birthday cake เรียกว่าสื่อความหมายชัดเจนเป็นที่สุด ผลัดกันคลั่งรักน่าเอ็นดูจริงๆ ขอขอบคุณภาพริชชี่อรเนตรก๊อตอิทธิพัทธ์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ